โมเดลเกษียณแบบเดิมตายแล้วเกษียณรวยด้วย 3 วิธีจากเศรษฐีสร้างตัวเอง Sam Dogen เกษียณแบบดั้งเดิมเงินบำนาญประกันสังคมและเงินออมไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไป Sam Dogen เศรษฐีเกษียณตอนอายุเพียง 34 ปี เผยความจริงเงินบำนาญในภาคเอกชนกำลังหายไปเหลือเพียง 15% ที่ยังมีสิทธิ์ได้รับประกันสังคมก็ไม่แน่นอนคาดว่าภายในปี 2035 จะจ่ายได้เพียง 83% ของผลประโยชน์ แต่แซมมีวิธีใหม่ที่เรียกว่าโมเดล3ขาที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จขาที่ 1 เงินออมที่ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษี เช่น 401k และ IRA ประเภทบัญชีออมทรัพย์เพื่อเกษียณได้เปรียบทางภาษีในสหรัฐ ขาที่ 2 การลงทุนที่ต้องเสียภาษีทั้งหุ้นและอสังหาริมทรัพย์ ขาที่ 3 ปัจจัย X คือการพัฒนาทักษะหรือสร้างธุรกิจเสริม แซมเริ่มจากการสอนเทนนิสก่อนจะพัฒนาเป็นเว็บไซต์การเงิน คุณต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักอย่าหวังพึ่งระบบเก่าอีกต่อไป การมีหลายแหล่งรายได้จะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว